เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมนาน สายทานประสานเชื่อมโยง
แม่ไพลินโตอิ่มนักบุญตัวจริงเสียงจริง ดินแดนธรรมวัดพระปรางเหลือง เชี่ยวชาญ ด้านน้ำพริก พัฒนาน้ำพริกปลาร้าจ่าวิรัชอย่างต่อเนื่องหลากรสหลายชาติ ทั้งแซ่บทั้งนัวขับเคลื่อนเต็มพิกัด รับนักท่องเที่ยวขึ้นเหลือล่องกรุงเทพแวะซื้อของฝากถูกใจ ที่จ่าวิรัชเอาเลทถนนสายเอเชียท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์
หืมคุณลูกค้าคะปลาร้าไซส์เบิ่มๆแบบนี้นะคะ จะเป็นปลาร้าอะไรไปได้นอกจากปลาร้าปลาช่อนนะคะ ทุกคนกระปุกละหนึ่งกิโลเลยนะ เดี๋ยวหนูจะให้ดูว่าได้ปลาร้าปลาช่อนตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะ มาดูกัน หืมทุกคนตัวใหญ่มากนี่เลยชึบนี่ใครนะคะที่อยากได้ปลาร้าปลาช่อนแบบตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะนี่ตัวใหญ่เลยคือ สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ
ร้านเราไม่ได้มีแค่เมนูน้ำพริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด